เป็นกล้องโกดัก
อู้ ดีเลยครับอาจารย์
M575
ครับ
นะซึ่งมีความละเอียดถึง 14 ล้านพิกเซล
14 ล้านพิกเซล
แล้วก็ 5x Optical Zoom
โอ้โห
มีระบบกันภาพสั่นไหว IS
โอ้โหครับ
จอ 3 นิ้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ Kodak Easy Share เนี่ย มันก็จะมีจุดเด่นเรื่องของการกดปุ่ม Easy Share ภายในแค่กด 3 ครั้ง
สามกด
ก็สามารถอัปโหลดไป YouTube Facebook อะไรพวกนี้ได้
Facebook นะครับหรืออีเมลก็ได้
ซึ่งเราเคยคุยไปแล้ว
แหมดีเลยครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะได้เอาภาพสวยๆเนี่ยอวดให้เพื่อนๆทางอีเมลเลย
ทีนี้เราจะเอากล้องตัวนี้มาถ่ายภาพงานศิลปะ ซึ่งก็จะเข้าหลักเกณฑ์ของการถ่ายภาพ macro
แน่นอนครับ
ทีนี้ปกติ macro เนี่ยใช้กล้องตัวนี้เราตั้ง scene macro มันก็ง่ายๆก็อันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วไป
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้วันนี้ผมจะลองตั้งให้ละเอียดกว่านี้นิดหนึ่งนะครับโดยใช้โหมด
ทำได้ด้วยเหรอครับอาจารย์
P
เป็นโหมด P
นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ
โอ้ ครับ
ที่บริเวณเมนูโหมดเนี่ยด้านขวามือนะกดก็ไล่ลงมาที่
ครับ
P นะครับ P โหมด
มาที่ P อ๋อครับ
นะ พอ P โหมดปั๊บเสร็จแล้วนะครับ กดเมนูตรงนี้นะครับเมนูกดเมนูไปทีนี้เราก็จะมาเซตเรื่องของ
ครับ
ISO นะครับ เนื่องจากว่าเราในใช้ที่แสงน้อยแล้วผมจะไม่ใช้แฟลชในการทำงาน
ครับ
นะครับ เพราะการใช้แฟลชเนี่ยตกไปปั๊บศิลปะก็จะขาวว่อง แล้วก็ดูไม่เห็นเนื้อศิลปะเท่าไหร่
แน่นอน ใช่ครับเสียดายงานศิลปะ
นะผมก็จะเปลี่ยน ISO นะ ISO 1000
ไปที่ 1,000 เลย
นะ 1,000 นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยมาที่โหมดของโฟกัสคือปกติเนี่ยกล้องตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโฟกัสแบบหลายจุด
แน่นอนครับอาจารย์
นะครับที่หลายจุดเนี่ยการที่เราถ่าย macro เราอาจจะคุมไม่ได้ บางครั้งเนี่ยเราอยากจะให้ตรงจุดไหนที่เป็นจุดชัดเนี่ยบังเอิญมันไป กรอบสีเขียวๆเนี่ยเป็นเน้นจุดชัดที่อื่น
ไปชัดอยู่ที่อื่น อ๋อ
นะซึ่งเราไม่ต้องการ
เราไม่ต้องการ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยน focus mode เนี่ยนะครับเปลี่ยนมาเป็น macro mode เห็นไหมเสร็จแล้วระบบโฟกัสเนี่ยเราเปลี่ยน
ครับ
ไล่ลงมานะครับระบบโฟกัสปกติก็จะมี multi zone มันอย่างที่เมื่อกี้ผมพูดนะครับเราจะเปลี่ยนเป็น
ครับ
center
center เฉพาะตรงกลางเลย
เพื่อให้ตรงกลางเนี่ยเป็นจุดโฟกัสอย่างเดียว เสร็จแล้วเราใช้ตรงกลางเนี่ยจ่อไปยังจุดที่เราต้องการให้ชัด แล้วก็ล็อกโฟกัสเสร็จแล้วค่อย compose ภาพ
โอ้โหดีเลยครับอาจารย์ครับแค่นี้
เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปถ่ายดู สังเกตนะครับ เพราะว่าเราล็อกจุดโฟกัสมาไว้ที่กลางภาพแล้วนะครับดูที่จอนะครับจะเห็นว่ามีกรอบสี่เหลี่ยมขาวๆขึ้นที่ตรงกลางภาพเท่านั้น
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็กดชัตเตอร์เบาๆครึ่งทางครึ่ง stop นะครับ
ครับ
พอกดปั๊บกรอบเปลี่ยนเป็นกรอบสีเขียว แปลว่ากล้องรับรู้แล้วว่าเราจะถ่ายงานชิ้นนี้ทีนี้เราก็ล็อกนิ้วไว้นะครับไม่ปล่อยนิ้วแล้วเราก็
โอเคครับ ครับ
compose ภาพ
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย บันทึกทุกภาพด้วยหัวใจ ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห ในโฟ